มายับมากินก๋วยเตี๋ยวมา ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
ไม่กินแล้ว
มากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
เออแบ่งว่าแบ่งได้
ไม่ต้องเว้นกินตากินหมดทุกวันมึง ถ้ากินไม่หมดหนูมาอย่างสองตัวแมวตัวหนึ่งหนูมันกินเองแหละ อีกางกันกินโชนเล็กๆพอ กินตา กินให้มากๆได้มีแรงวิ่ง นี่แรงวิ่งแรงเดินกันน้อยแล้วต้องเพิ่มพลังนิด โอ้ยร้อยร้อย ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะว่างนี้ จัดผ้าพูดคนเดียวอีกแล้ว วันนี้เดินหายไปคนทั้งหมู่บ้านช่วยกันตามหาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะเจอ เฮ้ยตกใจหมด พรุ่งนี้ต้องไปแก้บนซะแล้ว
มีเจ้าของ
ซนมากเลย
จะทำไว้ไม่ลง มันจะนักกู
มานอนหน้าประตูแล้ว
เจ้าของไม่ดู โอ้ยเอ้ย อา อาดูไป ไปไปไป ไปทุกนั้น
เต็มคาราเบล ใส่เสื้อนอนดะ ที่นอนก็ติดปุ่นกินมากหมดเนี่ย นอนได้แล้วจ้ะน้องบุญ
พา ป่าเมื่อยงานเมื่อยเลย
อันดับพาไปไหนอะ
ใครบ้างเนี่ย
ไปต่อได้
มันไปอยู่นี่
วันนี้ขำแล้วก็ไม่ไปแล้ว
ใช่วะ
วันนี้ขำแล้วไม่ไปแล้วนู่ตีสิบกว่าขำแล้วนู่4 ทุ่มแล้ว เขาไม่ออกจากบ้านแล้วพี่โลก
ไอ้พวกนั้นออกจากบ้าน เราเพิ่งเรื่อง เรื่องว่าเพิ่ง ไป
นอนตา ใส่เสื้อนอนตา อันมอนก่อยแก๊สตามอนเอาไปนุ่นนอนก่อนตา
โอ้ก็ไม่ได้ บ้าก็เครื่องลอยเลย
ไม่ต้องใส่ไม่เสื้อไหนอะ ว้ายนมเพ นอนได้แล้วน้องบุญ นอนได้แล้ว
ฮะ
นอนได้แล้ว
เดี๋ยวงงได้เลยแต่มันหาแรกแล้ว
เม็ดแล้ว
งัว ก็ไม่ใช่อย่างนี้เลย ไม่เอาไปแล้วคุณไอ้องมาแกไว้ไว้ฝาครับ
จัดแต่พา
ก็คุย เอาฝา หลังเรื่องคุณอันไม่ โอ้โห อะไร
นั่นผ้าห่มเอาห่มนอนไม่ต้องแก็บ เดี๋ยวนอนทานแก้ผ้านอนเย็นอยู่แล้วไหวห่ม
ไอ้ก็ไอ้คอย
ผ้าห่ม
แกเราพามาหน
ผ้าห่มเอาไว้ห่มต่อเดียว นี่มันตี 10 บวกคำเร็วต้องนอนได้เร็ว ปิดไฟดิ ปิดไฟเร็วดิ
ไปกัน
มานอนดินอนนี่มาปิดไฟแล้ว
รู้แล้ว แต่กูมาก็มีนะเอา ไม่มอง เอา ตา ตายายผม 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 ตายตายตาย